ทำอะไรก็ปัง จีซูBLACKPINK ประกาศอีกหนึ่งข่าวดี ทำแฟนๆทั่วโลกเฮ ปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวออกมาให้ได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับจีซูBLACKPINK อย่างเพลง Flower ล่าสุดวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสาม มีรายงานว่าเพลง Flower กลายเป็นเพลงเดี่ยวที่มียอดสูงสุดในชาร์ต Melon ยี่สิบสี่ Hits ประจำปีนี้ จีซูวง BLACKPINK ยังคงสร้างสถิติบนแพลตฟอร์มเพลงต่างๆ และยอดขายทั่วโลก และไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่าเพลงฮิต Flower เพิ่งขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่บนเมลอน และตอนนี้ขึ้นถึงอันดับสอง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ศิลปินเดี่ยวรายอื่นยังเข้าไม่ถึงในปีนี้ ปัจจุบัน Flower กลายเป็นเพลงเดี่ยวที่มียอดสูงสุดในชาร์ต Melon ยี่สิบสี่ Hits ประจำปีนี้ และไม่เพียงแค่นั้น แต่ด้วยเหตุการณ์สำคัญนี้ ตอนนี้ยังเป็นเพลงฮิตเปิดตัวที่มียอดสูงสุด โดยศิลปินเดี่ยวหญิงในศตวรรษนี้อีกด้วยค่ะ